มาต้อนรับอีกหนึ่งครั้งค่ะให้กับคณะนะคะ
เป็นการยกพลขึ้นบกนะครับ จากทางเรือ นะครับแล้วก็ ขึ้นบกและพร้อมที่จะขึ้นสู่บนเวที
เขาเรียกว่าประรำพิธี
ที่ ปรำพิธีของเรานะครับในการแสดง
ค่ะ
ชื่อชุดยกพลขึ้นบกเป็นการแสดงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทีมงานกองโจรพระองค์ดำด้วยนะคะ
ทีมงานกองโจรพระองค์ดำนะครับ มาเข้าร่วมการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ด้วยอย่างเช่นทุกปีนะครับมีทหารทหารดาบมากมาย
มาจากทีวีหลายช่องนะคะเพราะว่ากองโจรพระองค์ดำเนี่ยเป็นการรวมทีมงานนักร้องนักทีมงานสตันนะคะจากละครหลายๆช่องด้วยกันนะคะ
นะครับ มีทหารเสือนะครับ
ค่ะ
เป็นปลัดอำเภอรูปหล่อของเรานะครับในบางใหญ่แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ มาแล้วนะคะ การยกพลขึ้นบกนะคะถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตอนนี้นะคะมาถึง ที่ประทับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องใช้คำว่าเป็นที่ประทับนะคะของ องค์พระมหากษัตริย์เปรียบเหมือนพ่อบ้านพ่อเมืองของชาวบางใหญ่นะคะแต่เราต้องบอกว่าแม่บ้านแม่เมืองนะคะเพราะว่าเรานำทีมโดยท่านนายอำเภอหญิงของเราท่านแม่ของอำเภอบางใหญ่และปลัด และคณะส่วนราชการทุกท่านนะคะ